นี่ก็สวัสดีกันตอนเช้านะครับผม อันนี้จะเป็นเบาๆหน่อยครับวันนี้จะทอดหนูครับ อันนี้เป็นขานะครับเนี่ย ผมมาตัดเอาแต่ขามันมาทอดครับเนี่ย เดี๋ยวจะหมักก่อนนะครับ ให้ดูนะผมหมักอะไรไม่หมักอะไรครับใส่รสดีอย่างเดียวครับผม <laughs> เนี่ยฮะ เอารสดีเทๆไปแล้วก็ขยำขยำขยำก็ทอดเลยครับ ไม่มีอะไรครับผม <laughs> แค่นี้นะครับแล้วเดี๋ยวลงกระทะเลยครับ ส่วนอันนี้จะเป็นปลานิลนะครับผม เดี๋ยวจะทอดให้ลูกสาวก่อนนะครับ เนี่ยผมก่อนจะทำอะไรกินก็ ต้องเตรียมการให้ลูกก่อนนะครับผม <laughs> ส่วนอันนี้เป็นของเรานะครับเนี่ยฮะ มีกะเพราครับประมาณไร่นึงครับ ใส่ ลกหมดแล้วนะ <laughs> แล้วก็จะมีนี่เนื้อหนูแล้วก็พริกที่ตำไปมั่งแล้วนะครับนี่ฮะเดี๋ยว อันนี้จะเป็นหนูนะครับที่หมักไว้นะครับผมแล้วก็ทอดเลยนะครับ เป็นขาน่องหนูนะครับผมเนี่ยผมตัดเอาน่องมันมาทอดนะครับผม ก็จะถ่ายให้ดูหลายวันแล้วครับ <laughs> แล้วดีไม่มีเวลาครับผมขาตั้งกล้องตั้งกล้องผมก็ผัดหนูตั้งไม่เป๋ครับ ไปครับเดี๋ยวผัดหนูต่อเลยนะครับผม อันนี้ก็เดี๋ยวเหลืองๆจริงๆเดี๋ยวผมจะกลับให้ดูนะครับ รับรองเด็ดครับมันไม่หมักแค่รสดีอย่างเดียวนะครับเนี่ย มันจะเป็นขันน่องอย่างเงี้ยเราไอ้ผมที่ว่าผมทำนะครับผมจะ ดึงเอาแต่ขันน่องเข้ามานะครับ แต่ทอดที่เหลืองให้กรอบเลยครับผม ก็ปล่อยเข้าไปนะครับ เนี่ยฮะ รับรองว่าอย่างนี้ครับผมเด็ดแน่นอน เนี่ยแล้วก็ทิ้งก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวผมไปตำพริกกันนะครับผม <laughs> ผัดหนูด้วยครับวันนี้ ก็ต้องบอกเลยว่าหอมมากครับผม <laughs> นี่ครับ เนี่ยครับผม อันนี้ทำกินเองนะครับไม่ได้ขายนะครับผม <laughs> นี่ครับหนูนาทอดนะครับผม น่องมันครับเนี่ยผมเอาแต่น่องมาครับเนี่ยเมื่อกี้น่องใหญ่ๆครับเขาก็ทอดไปทอดมาเขาก็ยุบเหลือนิดเดียวแล้วครับ หาเองเราก็เลือกแล้วครับเนี่ยเอาแต่น่องมันๆนะครับมาทำกิน ไอ้กระทะนุนผัดหนูไปนะครับเนี่ย แล้วก็นี่นะครับส่วนอันนี้จะเป็นของลูกสาวนะครับผม อันนี้ของเราครับ ก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับช่องเล็กๆบ้านๆนะครับล่ามั่งมาทำอาหารมั่งนะครับผมแต่ส่วนมากเราไปล่ามาก็เอามาทำอาหารกินแล้วครับผม <laughs> เนี่ยฮะ แล้วผมไปหาหนูหาอะไรครับบางทีก็เนี่ยครับแต่ปีนี้หนูจะชุมหน่อยนะครับค่อนข้างจะชุมเยอะเลยแหละ นี่ครับ เดี๋ยวทอด ทิ้งไว้ก่อนนะฮะ อันนี้ก็ได้แล้วนะครับผมนี่ฮะหน้าตาก็จะประมาณนี้ครับเดี๋ยว ยัดตักใส่จานนะครับผม วางกล้องแล้วกัน จะตักขึ้นแล้วก็ยังไม่มีที่ใส่เลยผม ลืมเหมือนกันครับนี่ฮะ นี่ครับผม เดี๋ยวผมต้องไปล้างกระทะกันนะครับเดี๋ยวจะผัดหนูผัด3กระทะนะครับวันนี้ นี่ฮะ นี่ครับผม หนูนาทอดกรอบครับก็เดี๋ยวคลิปนี้ก็ล่ำลากันเลยครับสำหรับทอดหนู ไปแล้วครับผมสวัสดีครับ